ไปแยะดีกว่าบายบายช่องแชทและเปเป้เฮ้ย เฮ้ย บูบูเขาจะทิ้งเราไปแล้วว่ะเราอุตส่าห์เลี้ยงเขาจนโตมาขนาดนี้เลยนะเนี่ย
Baba.
เลี้ยงมาหลายเดือนเลยนะกว่าจะโตได้ขนาดเนี้ย
And Fabi Narble.
เนี่ยเห็นไหมน้ำหนึ่งก็ยังมาเล่นด้วยแบบสม่ำเสมอ
Was a bit.
เฮ้ยอย่าสวบหัวค่ะ อย่าอ้าปากกว้างค่ะ ว้าย
Rima. Oh, nay. Jump, jump.
หนู น่าอัวมากน้ำหนึ่งไม่กลัวได้ไงอ่ะ
Ooh, Polino.
โอ้ ว้ายน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งโดนกินไปแล้ว ทุกคนทุกคน น้ำหนึ่งโดนกินไปแล้ว
Arvin Wexa.
เฮ้ยน้ำหนึ่งโกรธแล้วน้ำหนึ่งจะไม่มาคุยด้วยแล้วนะ เธอแย่มากเธอทำคุณบูชาโทษมากเลยนะบูบู น้ำหนึ่งโดนสวบไปแล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอะเธอ เออแบบเธอทำคุณบูชาโทษ ช็อตเด็ด น้ำหนึ่งจุ บูบูกลัวไม่มีคอนเทนต์เบอร์จริง งง ได้คอนเทนต์ละ